อืม
ห้าสามศูนย์เลยนะ
ห้าสามศูนย์
งวดเมื่อกี้น่ะ
เออ
ตรงๆเลย
ตรงตรงๆเลยเขาเขาได้อะพอดีไอ้คนจะไปนู่นหลักกิโลทางรัตนะ พอดีมันมาตรงนี้มันมันหลง
ครับ ครับ
ครับ
ทาง
โอ
พอ้ดีมาเห็นหลานทางนี้แหละที่ข้างในอะ
ครับ
ครับ
มันชักตรงหน้าคอเขาว่านั่นสามศูนย์เขาว่างั้นน่ะ
อื
มันก็ออกเลยนะ
ม
วันนั้นเขา คนอุตมพรนะ
ครับ
ครับ
เขามาจุดธูปจุดเทียน หยุดไว้แล้ววันนี้คนมาหลังอีกบ้านโคกศิลาเข้ามา
ครับ
อืม
มองเห็นว่านั่นห้าสามศูนย์เขาถูกห้าสามศูนย์เลย
สามตัวตรงเลย
สาม
ตรง
ตัวนี่
ตัว
เลย
อืม
งวดที่แล้วได้ เสียดายเนาะไม่ได้มาตาม
โอ้ยทางนี้ก็เห็นเข้ามามามาเอาเยอะแต่ทางนี้เดินไม่ไหวตายอย่าไปเกี่ยวหญ้านะ
ครับ
ครับ
พอดีเอาวะนู้นก็มาเอาหวยแล้วทางนี้บอกว่า พอดีตาก็ว่าเอ้ยเมื่อยเขาว่า
อืม
เลยตาก็ไม่ได้มา เพิ่งออกได้สองงวดนี่แหละ
สองงวดติดติดสามตัวแบบนี้เลย
จ้า จ้า
โอ้งวดนี้แหละคุณยายก็
เออสาธุให้รวยให้รวยเถอะให้คนมา
เอ้าใครมาข้างนอก
เอ้าวันนี้วันนี้
เอาหมอปลาบ่น่ะ
ใครมาคุณยายรู้จักไหมนี่
เหมือนหมอปลาป่ะ
โอ้โหดูแต่โทรทัศน์อะหมอปลาแหละหมอปลาเออเดี๋ยว
ฮะ หมอปลามาตัวนี่
นี่เวลามันมันมันตอนที่ทำอยู่ตรงนี้นะ
หมอปลาอีสานนะครับคุณผู้ชม
หมอปลายังมาเลยนี่
เอาหมอปลายังมาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมอปลา
คุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
เอ่อสอบถามหน่อยแม่
หมอปลามาดูสารวะเนี่ย
หมอปลาอีสานประวัติมาไงครับตรงนี้
หมอปลาอีสาน อ่าสอบถามคุณแม่ดู
โอ้ตอนครั้งแรกก็มากับลูกชาย
อ๋อ
มา
อืม
ครับผม
จุดตรงนี้
ครับ
ตรงนี้มันคือพอฤษีครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ครับ
ครั้งนั้นก็นางฟ้า
อืม
อ๋อ
พอดีมาจุดกับลูกชาย มาถึงจุด
คือ คือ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 มาคือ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 มาจุดธูปเลยหรือว่าว่ามาเห็นก่อน
มาเห็นเลยจุดทูบมันเห็นมันขึ้นเลย
เห็นเลยใช่ไหม
มันห้าแปดครั้งแรกเลยนะ
เสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียงพิมพ์บอกด้วยครับ
อ๋อไม่ไม่เห็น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 เป็นตัว เห็นเป็นตัวเขายืนอยู่หรืออะไรอย่างนี้
เอาตัว ตัวตัวพ่อฤาษีก็ผมยาวนวดยาวเนาะทางนี้ก็นางฟ้า
อ่าอ่า อ๋อ อ๋ออยู่ยืนยืนยืนอยู่คู่กัน
มันอยู่ตรงกลางเลย คู่กันน่ะ
อ๋อ
มากับลูกชาย
อ๋ออ๋อ
ลูกชายว่าแม่ไปเอาเอาหวยเอาเลขอะพอนางก็เสียมาสองทุ่ม
อืม
ตอนเออคือว่านาก็เสียที่บ้านนะเขามางานศพ
มากลางคืนใช่ไหม อ่าน้าเสีย อ่าน้าเสียแล้วมางานศพ
จ้าแล้วเขาพาแม่ไปแล้วพอออกจากบ้านนั้นแม่ไปดูหวยดูเลขเขาว่า
อ่าโอเค
อืม
เอาธูปเอาเทียนมาจุดเนาะ
อ๋อ
มาจุดปั๊บมันเห็นเลยนะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
คือคือเดี๋ยวนะคือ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 คุณแม่มางานศพ แล้วแล้วคุณแม่เห็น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 ฤาษีกับนางฟ้ายืนอยู่
แม่แม่ จ้า
ก็เลยก็เลยกลับบ้านก็เอาธูปเอาเทียนมาจุด
เออ ว่า ไปไปแล้วก็ ลูกชายเขาว่า แม่เอาธูปเอาเทียนไปขอหวยเขาว่างั้นอ่ะ
อ๋อ
มาถึงก็
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาสองสามคนนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
มาแล้วมาเห็นเหรอแม่ ได้แล้วห้าแปดของงานครั้งแรกเลยนะ
อ๋อครั้งแรกเลย
เออต้องไปซื้อเลยเนาะต้นนั้นยังไม่ดังเลยก็ไม่อั้นนะ
ครับ
อ่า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 
เออพอครั้งที่สองอีก ไอ้ไอ้ลูกสาวมาตอนที่เขาทำร้ายทางนี้
อ่าอ่า
ไปที่บ้านนั้นน่ะเอานางฟ้าไปตั้งไอ้เรือนไทยแล้วนะ
อ๋อ
อื ม
ลูก
อ๋ออ๋อ
ลูกสาวคือจอมปลวกมันขึ้นเนาะ
ครับ
ครับ
ขึ้นปุ๊บแม่ได้แล้วห้าสาม
อ่า
มันก็ออกตรงเลย
ออกออกอีกอ่า
อืม
ออกอีก
ออกอีกเออ
ก็มันจะดังนี่
อ๋อ
ถ้าเขามาทำร้ายนะเขาเอาอาจารย์เอาพระอะไรมาสวดให้มันออกไปนะ
ครับ อืม
เอา
นี่นะ
ไง
แล้วไม่ถูกกันด้วย ดูอะลูกชายอะคนก็โอนมาเนาะโอนใส่บัญชีเขาเขาก็ไปทำบุญแล้วซื้อของมาเลี้ยงอะที่หมู่บ้านคนยากจนเขาก็ให้คนละพันละพันนะ
อ่า
วีระนะ
อืม
เอ่อ
อืม
เออ
เอ่อเงินที่ถูกหวยเนี่ยนะ
ค่ะ เงินถูกหวยแล้วคนเขาบริจาคคนก็ถูกเขาก็
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พอดีเขาไม่อยากรบกวนเขาก็ปิดบัญชีมาให้คนเขาส่งมา
อ่า
เขาจะหาเรื่องว่าเขาจะกินเงินอีก
เออ
อืม
แล้วก็ยกเลิกเลยเนี่ย ตอนนั้นอ่ะ
อืมอ่าอ่า
เออตอนนี้เขาไปทำบ้านอยู่เมืองกาญแล้ว
ครับ
อืม
เออวันนั้นพอเขาไม่สบายเขาก็มาไปเรื่อยๆแหละ
อ๋อแล้วแล้วแล้วตอนตอนนี้ตอนนี้เป็นไงบ้างครับอ่า
ตอนนี้ตอนตอนที่เขาได้นะ
ครับ
ก็หลานทางนี้แหละ คนเขาจะไปรัตนะ ไปไม่ถูกรัตนะนะ
ครับ
พอดีมันไปทางนี้มา ตอนนั้นก็
ครับ
ตอนที่มันออกห้าศูนย์หนึ่งหกนะ
ครับ
ที่อบายนั่นมามาแต่หาแม่ทางนี้ แต่ก่อนมันพักอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
แม่แม่เสียใจเขาว่างั้นอ่ะ เสียใจน้ำตาไหลเขาว่างั้นอ่ะ
อ๋อครับ อ
พอืดีเขาก็
ม
เออเออว่าไปนี้ก็ไปถูกทั้งรัตนะ มันออกหลักกิโลเนาะ
ครับ
ครับ
ทางนั้นก็หนึ่งหกทางนั้นก็ห้าศูนย์
ย้อนย้อนหลังไปกี่ปีครับ แต่แล้วแต่ตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้ยังยัง
ตอนนี้ประ คือว่าผ่านไปเข้าสามปีที่นี่แหละ
สามปีแล้วใช่ไหมก็
สามปีจ้ะ
อืม
คือเมื่อก่อนนี่คนนี่แน่นเลย
โอ้แถวนี้
ใช่ไหม
เชียงใหม่เชียงรายมายังได้กินข้าวมันถึงบ้านหน้าบ้านแล้วนู่นน่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม
เรื่องนี้ก็บ้านแม่อยู่ตรงนี้น่ะพอดีอะ
อ๋อตอนนี้ก็คือ
อาโจกับอาจารย์ทะเยนะ
ครับ
ครับผม
แต่ก็น่ะตั้งเรือนไทยไอ้สารเรือนไทยไว้ตรงนี้แหละพอดีกลัวคนจะทำร้าย
อ่าครับ
พอดีอาจารย์ทะเยกับอาโจเขาว่าแม่อย่างงั้นเอาไปไว้ที่บ้าน
ครับ ครับผม
นั้นไปตั้งไว้ที่บ้านนะ
อ่า
เออกลัวคนทำลายคนดีก็มีคนชั่วก็มีนะ
อ่าครับผม
เออ
อ่ะเดี๋ยวกันนะอ่า อย่างนี้นะครับ คือหลังจากสอบ
ชื่อเจียนดัทยวัฒน์ค่ะ
อ่า แม่เกี้ยนนะครับ อ่า เป็นคนที่นะครับที่มาสัมผัสกับเลขอ่าหวยที่ตรงหลัก หลักกิโลนี้เนาะหลักกิโลนางฟ้าเขาเรียกหลักกิโลนางฟ้าถูกไหม
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
อ่ามาสัมผัสตรงนี้ได้
เขามาจุดธูปเขามาเอาธูปไปเลย
อ่า ครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมอ เดี๋ยวพี่หมอจะ ลองเสี่ยงเพื่อเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางให้ลองเสี่ยงให้ดูว่าท่านจะให้โชคให้ลาบอีกไหมเนาะเดี๋ยวยังไงก็มามามาดูกันว่าพี่หมอจะเสี่ยงได้ตัวไหน
ครับ
เอาเงินมาถวายวัดหมดแหละ
อ่ะ เดี๋ยวให้หมอสัมผัสดูก่อน
ครับมาต่อสัมผัสดู
ให้หมอปลาสัมผัส
สาธุนางฟ้าเออขอ ให้มาจริง ๆเด้อกับอาจารย์หมอปลานี่ดังโด่งดังเนี่ย
หมอปลาอีสาน
อืม
หมอ
เออหมอปลา
หมอปลา
ไปอีสาน
อีสานจ้ะ
อีสาน หมอปลา
อืม
อ่ะ สาธุสาธุเด้อนางฟ้าเด้อ
ขอให้รวยๆขอให้มาอยู่ที่เดิม ลูกหลานมาขอโชคขอลาภสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริง อดยากมาสองปีแล้ว ไม่มีใครเอาถวยถวายเนาะ
ครับ
ขอหกตัวไปเลย อย่าสามตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
จะเอ็นช่วงเม็ดนะแย่นะ
สวัสดีครับ มา มาขอด้วยกันมาขอกับนางฟ้าแสงมณี
จ้าจะได้ร่ำรวยด้วยกัน
นางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าพรสวรรค์แล้วก็นางฟ้าอะไรอีกมีสี่เนาะ
จ้า มีสามไหมจ้ะ
มีสามอ๋อ
จ้า ดูป้ายอะไรเขาก็จุดทิ้งหมดเลยอ่ะ
มีสามนางฟ้า นะครับ เขามาเผาหมดเลยบ่
เขาเลย
ไม่รู้ว่า เสียงทูบท่านจะให้เหมือนกับที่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 สัมผัสได้หรือเปล่าเนาะ
ครับ
อ่าที่สัมผัสได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็
ฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ครับผม
อ๋อ
ฝั่งนู้นมันมี
มีเลขอะไร
สองสองหก
สองสองหก
อ่า นี่ครับ
สองสองหก
อ๋อ ฝั่งนี้มี
ครับผม แล้วก็เลขเจ็ด
สองสองหก
ครับผม ก
ทางนี้คิดอ็ยู่หน่อยนะ
ยัง ครับผม
พอดีมันมองเห็นว่านั่นสามศูนย์เขาได้แปดหมื่น
อ
โอ
งว้ดงวด
ื ม
ถามว่าทางนี้จะมาอีกไหม
ว่าหมอปลาเริ่มหาวแล้ว
ตอนใกล้จะจะออกนี่จะมาเขาว่าเขาขายเนื้อย่างที่อุทุมพรเขาจะไปนู่นทางรัตนะพอดีทำไมมันพามาตรงนี้
อืม เออ
เออดวงมันนะ
เออเออเอออันนี้ก็กี่ปีนะสามปี
สามปีปีนี้แหละ
สามปีได้เนาะแต่ก็มีคนนะครับ
จ้า
มีคนเข้ามาก็ยังได้เรื่อยๆอยู่
จ้า
เนาะท่านก็ยังให้โชคเรื่อยๆอยู่เนาะอ๋อเพียงแต่ว่าคนไม่ได้มาแบบเหมือนเมื่อก่อน
จ้า ใช่คือว่ามันมันได้ทางรัตนะนะ
อ๋อครับครับครับ
มันก็ออกหลักกิโลเหมือนกัน เขาทำลายเหมือนกัน
ครับครับ
เขาว่ายิ่งทำลายยิ่งให้ถูกเขาว่านะทางนู้นนะเออ
ครับผมอ๋อครับผม
เอ้ย
ก็พลาดเหมือนกัน
ติดติดภูเลยนั่นแหละ
อ่า อ๋อ
เออ ปรารถนาอย่างไงต้องได้อย่างนั้นแหละเนาะ
ครับก็ถือว่าท่านเนี่ยท่านก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่เนาะท่านยังศักดิ์สิทธิ์ท่านยังให้โชคให้ลาภอยู่
ใช่แต่คนไม่ดี คนยังไม่ดีนี่
อ่าคนดีก็มีโชคได้ลาภจากอ่าจากท่านอยู่นะใช่ไหมอืม
จ้ะ ตอนตอนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ที่ทางร้อยเอ็ดนะ
ครับผม
ทางร้อยเอ็ดมันมาก็เอาขนมอะไรทำมาให้แม่แหละ
อ๋อ
เขามาดูทางนี้
ครับผม
เขามาขายใบลอตเตอรี่นะ
ครับผม
เขาถูกเองเลย
อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยบอก
จ้า
ถูกลอตเตอรี่เนาะอ๋อ
วันนี้ตอนที่เขาเผาแล้ว มันเสื่อมมันอะไรคนก็ไม่ค่อยอยากดูหรอก
อืม
ทางนี้ปรารถนาให้มันดังมาอยู่เหมือนเดิมเด้อไอ้คนก็บูชา
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยจริงเนี่ย
ท่านท่านนั้นช่วงที่แม่เห็นเห็นแรก ๆ เลยเนี่ยท่านไปเข้าฝันบ้างไหม
ไม่เข้าฝันเลยมา
ไม่เข้าฝัน แต่ว่าเห็นเห็นเห็นยืนเลย
เห็นเลย
เห็นยืนตรงนี้เลย
นางฟ้าก็อยู่ทางนี้โพลิซีอยู่ทางนั้นหวยมันก็ออกตรงกลางเลย
ครับอ่า ครับผม อ่าตรงกลางเลย
เออเขาว่าลูกชายว่า
อ๋อ
แม่แม่เห็นแล้วห้าแปดไปนี้ไปชมแล้วยังไม่ได้บอกใครเลยนะ
ครับ ครับผมครับ
พอครั้งที่สองมาอีกครั้งที่สองสิเขาเริ่มทำแล้ว
ครับ
เอาจอมปลวกไปทิ้งจอมปลวกไปขึ้นตรงตรงข้างบนนี่เขาเอาไปทิ้ง
ครับผม ครับผม
เออมันนี่อุ๊ยเริ่มแล้วไม่ต้นนั้นน่ะแหละเขาเอานางรำมาลำให้มันออกไปนะ
อ๋อมาละ
นะครับคุณผู้ชมนี่คือหมอปลา
ก็เดี๋ยวรอลุ้นเลขทูบกันเนาะแต่
จ้ะ
อีสานนะครับ
ว่ามันจะตรงไหมครับผม
อะเดี๋ยวให้หมอปลาสัมผัสก่อน
สองอยู่เนาะอาจารย์เนี่ย
น่าจะเป็นสามสามเนาะ
อาจารย์ สามสาม
เออนั่นฮะเลขไม่ต้องปรับ
อ่า
ครับ
เลขหลักกิโลเลขหลักกิโลสองสองอะ
อ่าดู ดูแล้วน่าจะเป็น สามสามเนี่ย
นี่สามสาม
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไหม้หมดก่อนเด้อเดี๋ยว
สา ธุ
สาธุสาธุ
จะพา
ให้มันดังเลย
ไปถ่ายดูชัดๆใกล้ๆ
อาจารย์เคยออก ทีวีใช่ไหม
ครับ
เออรู้แม่ก็ดูประจำเนี่ย
เคยออก
ครับผม
ว่าหมอปลาหมอปลานะ
หมอปลาอีสานจ้ะ
หมอปลาหมอปลา
หมอปลาอีสานนะครับหมอปลาอีสาน
เออหมอปลาอีสาน
หมอปลาคอฟฟี่โชว์
ครับ
มันมีสองคนเนาะ
ก๊อปปี้โชว์
ครับ
ก๊อปปี้
เออรู้
หมอ
โชว์
แม่แม่แม่ดูข่าว
หมอปลาอีสานนะคุณแม่
อืม
จ้ะ
อาจารย์ไม่ใช่หมอปลาของพี่น้ำฟ้านะ
เออเออไม่ใช่อะ
จ้ะ
คือว่าอยู่ไหนลูกฮะ
หมอปลาอีสานครับ
ตะวันตะวันนี้อยู่พะเยา
ครับผม
อยู่ไหน
อยู่สารคาม
อยู่สารคามครับผม
อ๋อสารคามกาฬสินธุ์
ครับ
แม่ไปเที่ยวหมดเลย
ครับ อ๋อไปไปมาหมดแล้วเนาะ
แม่ไปหมดแล้ว
เออเชียงใหม่
อืม
อ่า
เชียงรายแม่ไปหมดเลย
อ
ครับ
มันมีลูกหลานไปต่างจังหวัด
ืม
อ้าว
ผม
สามสามสอง
เรียกว่าสามสามสามแล้ว
อะส่วนฝั่งเลขสองหกแล้วก็เลขแปดนะครับสองสองหก
แต่น่าจะเป็น
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็เลขแปดนะครับ แล้วก็
อย่างนี้เลย
ผม
มาฝั่งนี้ก็เป็นเลข
หลาน ทางนี้หลานเพิ่งมาอยู่
อ๋อ
แปด
บ้านเนี่ย
แล้วเนาะ
นะครับ ก็เป็นเลขแปด
ค่าหลานมันถูกอย่างนั้นน่ะโอ้มันสบายแล้ว
ฮะ ฮะ
สาม
หมอปลาจะเป็นเลขอะไรสามสามใช่ไหมครับ
อ่ะ สัมผัสได้ได้ที่หลักกิโลนะเมื่อจับไปได้สัมเป็นยังไง
อะไรหมอ
อืม
เอายายถามว่าอะไรหมอ
เรียหมอเดี๋ยวนะครับ
หมอ
เดี๋ยวนะครับแป๊บ
มีอะไรหมอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
หนึ่งครับ ใจเย็นครับ
หมอปลาอีสานบอกว่าใจเย็นคุณยายมันจะร้อนแกว่า จะรีบจะรีบ
สามสาม
เย้
เอ๊ะมันจะอั้นนะ
สอง
กลัวเขาจะอันเองพอจะซื้อปุ๊บอัน
อะ กลัวจะอั้น
อั้นปุ๊บเลย
ปุ๊บเลย
เออพอจะออกปุ๊บ
อ่า
อัน
สามสามเก้า
อั้นปุ๊บ ฮะ
เออสามเก้า
สามเก้านะครับ
สามสามเก้า
ครับ
สามสามเก้า
สามเก้า อ่า
อะเดี๋ยวพาไปน้องดู
แต่แต่
สามสามเก้า
ครับผม
เออ
นะครับสามสามเก้า
นะครับ
เก้าบอก
สามสามเก้า
สามสามเก้าครับผม
โอ้โหสาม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 เนี่ย
สามสามเก้า
เออสามสามเล่นง่าย
เนาะ
อะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าเป็นเลขอะไรเนาะ
หลักกิโลสองสองคุณแม่
สามสามเก้า
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ส่วนหลักกิโลจอมปลวก ตัวนี้ก็คือ
อ๋อสามสามเก้า
หลักกิโลนางฟ้า
สาม นะครับผม
หลักกิโลนางฟ้า
สามสามเก้าเด้อ
แสงมณีนางฟ้ารัฐา
สามสามเก้า
สองสอง
ทิพย์ แล้วก็นางฟ้าพรสวรรค์นะครับที่อ่าเมื่อสามปีหรือว่าสองปีที่แล้วนะครับ
หก สองสองหก
เป็น
สามสามเก้า
สำหรับสถานที่แห่งนี้
อาจารย์หมอปลาอีสาน
เป็นที่สักการะของอีกหลาย
อยู่ได้สามสามเก้า ที่นี่สองสองหก
ๆคนนะครับที่มาขอโชคขอลาภเนาะแล้วก็ขอตัวเลขเด็ดๆนะครับ
เก้าคือ ครับ
อยู่ที่หลักกิโล นางฟ้าแสงมณีนางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าพรสวรรค์นะครับ
สรุปครับผมก็
เดี๋ยวผมพาไปให้หมอปลาส
ตัวเลขที่หมอปลาชี้เข้าไปที่หลักกิโลคือเลขแปด
สรุปก่อน
เลขแปด
แล้วก็เลขสอง
เลขสอง
แล้วก็เลขเจ็ด
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มา
สามสามแล้วก็เก้า
สามสามเก้า
เป็นแนวทางเนาะแนวทางกันดูครับผม
ครับ เอาคุณหมออีกครั้งหนึ่งครับ เลขที่ให้ เลขที่ให้
อ่าที่ผมให้ใช่ไหม
ครับ
ผมให้ก็ที่ผมสัมผัสได้ที่ผมให้ก็เลขแปด
ครับ
สองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
อ่าก็จะตรงจะจะตรงกับที่
ที่หลักกิโล
หลักกิโล
เอ่อ เฮียนฝั่งโน้นเนาะ
อ่าใช่หลักกิโลเฮียนครับผมแต่ว่าเรามาเสี่ยงมาเสี่ยงจุดธูป
ครับ ครับ
จุดธูปก็จะได้สามสามเก้า
ครับ
อ่าครับผม
อะช่วยกันพิมพ์เด้อช่วยกันพิมพ์นะครับ
เป็นเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางกันนะครับ
ช่วยกันพิมพ์ไว้ ช่วยกันพิมพ์ไว้นะครับ เดี๋ยวขอส่องก่อน นี่
เอาพูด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 ด้วยครับผมตัวไหนครับ
เลขทูบอยู่บนจอมปลวกเลย อยู่บนจอมปลวกเลยก็คือเลข
ครับ FC ที่เผยที่มาใหม่
สาม สามเก้า
เอ่อฝากฝากฝากด้วยครับ
สามสามเก้า
ครับสามสามเก้า
ติดตามทาง ช่องทางนะ
สาม
นะครับ
ครับผม
สามเก้านะครับ
ก็
ครับ
เลขทูบ
หลายเพจเนาะบางคนก็
เลขทูบ แล้วก็เลข
ตาม
ฝั่งทางด้านตัวนี้ทางด้านทิศทิศใต้
เขาอยู่ครับมีเพจไหนขึ้นมาก็จะเป็น
ใช่ไหมแม่
ใช่
ของโดยตรงเลยของพี่หมอปลาอีสาน Channel
ตัวนี้ทิศใต้เป็นเลขเจ็ดเนาะ ทิศใต้เป็นเลขเจ็ดแล้วก็ทิศตะวันตกเป็นเลข
พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่าหมอปลาอีสานเว้นวรรค
แปด เป็นเลขแปด
Channel ครับผม
ทางทิศเหนือมัน
นะครับ
ก็
ทางทิศเหนือ
มี
ทาง
ทางทิศเหนือ
สอง
ทางทางเพจครับผม
นั่นนั่น
ทางทิศเหนือเป็นอะไรแม่
ทางเพจ ก็เรามาดูกันว่า
ทางนี้สองสอง
สองสองหก
สองหกค่ะ
ตรงไหนที่
อ่าสองสองหกแล้วก็เลขแปดเนาะ
ระวัง
ค่ะ
ในเลขแม่น
ครับแล้วก็เลขแปดนะครับ ทางด้านทิศเหนือ
แล้วแต่ใครจะจับได้เนาะ
เราไปอ่าเราก็จะเป็น
ครับ
แล้วแต่ดวง
แนวทางให้ครับผมเป็นแนวทางให้
ครับ
อะไรไม่เจ็บอะไร
เนาะ ก็ตรงไหนดัง
มาให้เจ้าบนได้เอ็ด
เอา
ตรงไหน
ใจไหม
ให้แม่นตรงไหนเด็ด
คุณตาเอาเลขกับหมอปลาเด้อนี่หมอปลามาเนี่ย
เราจะไป
เออ
ไม่ต้อง
ป้าแล้วศรีสะเกษเขาได้เยอะไหมที่เขามาเลี้ยง
อืม
เขาได้ ได้เป็ดหมื่น
ได้แปดหมื่นเขาถูกแปดหมื่น
อ่างวดเมื่อกี้เลยใช่ไหม
มามามา
อ๋อ
มาเขาจะไป
อ่าสามศูนย์เนาะ
เห็นเขามาเลี้ยง
นู่นหรอก
ครับผม
ทางรัตนะพอได้ดวงมันให้นะ
อืม อืม
เออไปไม่ถูกเลยมาถึงนี่ ไปไม่ถูกทาง
อ่าฝั่งทางด้านทิศเหนือนะครับ ฝั่งทางด้านทิศเหนือเป็นเลขสองสอง
ที่เขา ไว้ก็ ห้าสามศูนย์
หกแล้วก็เลขแปดนะครับสองสองหกแล้วก็เลขแปด
เยี่ยมถึงนี่เลยค่ะ
ครับ
อ๋อครับ มาเยี่ยมถึงหมอง มาเยี่ยมถึงหมอง มาเยี่ยมถึงหมอง
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
มาเยี่ยมถึงหมองนะครับ อืม
เจ้าเก่าเวลาเดิมนะ
ที่เก่าเวลาเดิมที่เก่าเวลาเดิมครับโอเค
Channel
ครับ
ปลาอีสานนะครับ
อะนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยฮะ
ตัวไหนยายเห็นตัวไหน เห็นตัวไหน สามสามเก้า
ย่าเห็นตัวไหนเกาะ
ไม่สามสามเก้าก็กลับหัวสามสามหก
สามสามเก้าสามสามหกครับ
สามสามเก้าสามสามหก
อืม
เก้าปังปังกันหมดนี้
แล้วแต่ดวงเนาะ
ขอให้ปัง ๆ เด้อนางฟ้าเด้อนางฟ้าพรสวรรค์ นางฟ้ารัฐาทิพย์นางฟ้าแสงมณีนะครับ ที่สิงสถิตอยู่ที่หลักกิโลจอมปลวก หรือว่าหลักกิโลนางฟ้าแห่งนี้นะครับ
ก็อยากได้อะไรให้
ครับ วันนี้ไม่ได้มาทุบเนาะ
ครับอยากได้อะไรก็ให้ไป
วันนี้ไม่ได้มาทุบมาขอหวย
อ่าวันนี้มา
อยากจะมีโชค
ขอขอหวยขอหวย
ขอขอหวยขอหวยอ่าโอเคโอเค
มีลาภมีดวงเนาะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
คุณหมอ เคยไป
ครับผม
สวัสดีครับ
ในบ้านที่ศาลไหนหรอตั้งไว้ตรงนั้นน่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อครับผมครับ
แป๊บเดียวนี่หน้าบ้านตรงนี้เอง
อ่ะโอเคป่ะเรา อ่ะสวัสดีครับ
ไปไป
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ